สีสันสะดุดตา ลีลาสะดุดใจ สุดล้ำวิถีไทย โอ๊ะป่อย ฮิตติดแกรม
เย้ Oxford Economics ค่ะ เผยว่า Airbnb นะคะ ดันเศรษฐกิจไทยปี หกเจ็ด เงินสะพัด เจ็ดหมื่นสองพัน กว่าล้านบาทนะคะ เช็คกันนะคะว่าคุณจะเป็นนิ่วในถุงน้ำดีหรือเปล่านะคะ
อ่า
ช่อง เก้า ร่วมกับ สามร้อยหกสิบ องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด บริษัทตราแม่ครัว จำกัด เสนอ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ สามร้อยสิบองศานิวโชว์
สามร้อยสิบองศานิวโชว์โชว์ให้ฮอต โชว์ให้รวย โชว์แล้วลุ้นรับความเป็นสุดปังหรือซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตจากทางรายการนะคะ
ครับที่สำคัญโชว์แล้วยังรุ้นรับใบประกาศเกียรติคุณจากทางรายการเราแบบนี้เล
นี่เป็นความภาคภูมิใจของทุกโชว์ที่มาโชว์ในรายการจากทั่วประเทศเลยกรอบเงินสุดปังพลังฮอตกรอบทองซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตค่ะ
ย ครับ ใช่ครับ สุดปังพลังฮอต ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตครับ
แต่จะได้อะไรไปต้องท่านนี้เลยนะคะนั่งรอหล่อตรงนี้เลยค่ะ
ครับผม
ท่านรองศาสตราจารย์ดรธนวัฒน์พลวิชัย อธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย สวัสดีอาจารย์
สวัสดีครับ
สวัสดีอาจารย์ก๊อฟ
ก๊อฟค่
สวัสดีครับ สวัสดีครั
ครับ
ะ
บ
วันนี้โชว์ของเรานะครับมาจากจังหวัดปทุมธาน
อืม ปทุมธานีี
อ่า
อ่านะคะ อาจารย์ค่ะพูดถึงที่จังหวัดราชบุรีนะคะ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณดูจะงงนะคะ ปทุมธานีแต่ทำไมพูดถึงราชบุรีเพราะวันนี้โชว์มาจะมาเป็นเรื่องราวของตลาดโอ๊ะป่อย
ครับ
อ่
ใช่ครับผม
ที่ราชบุรีอ่าถ้าพูดถึงโอ๊ะป่อย
า ตลาดดัง
อาจารย์เคยไปไหมคะ
รู้จัก รู้จักดีเพราะว่าสลากสรรสร้างเพื่อชุมชนของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยเราได้ไปสนับสนุนกิจกรรมของโอ๊ะป่อย
อ่า ค่ะ
ไป
อืม
ค่ะ
ช่วยพัฒนาเขาเป็นตลาดที่สวยงามครับ ดี
ใช่ครับผม
อ่านักท่องเที่ยวอยากไปกันมากเลยนะคะ เป็นเรื่องราวของชาติพันธุ์ค่ะ
ใช่ก็เป็นวิถีชีวิตชุมชนนะครับของโอ๊ะป่อยที่สวนผึ้งจังหวัดราชบุรี เดี๋ยววันนี้จะโชว์ทั้งหมดเลยมีของดีของเด็ดอะไรที่นั่น
ว้าว
อย่าบอกว่ายกตลาดโอ๊ะป่อยมาที่นี่
ยกมาเลยครับผม
อ่าอาจารย์คะ
ยกมาทั้งลำน้ำเลยไหม
เอาลำน้ำ
<laughs> อาจจะมาไม่ได้
อ๋อ
โอ้ใช่ค่ะเขาโดดเด่นเรื่องของการตักบาตรที่
อ๋อ
ถูกต้อง
พระล่องแพนะคะ แล้วก็มีของกินของโอ้โหมีเยอะมากวันนี้เขาจะขนอะไรมา
อ่า ใช่ครับผมเราไปชมโชว์นี้กันเลยดีกว่าครับผมกับโชว์ที่มีชื่อว่าโอ๊ะป่อยกับช่วง
อ่าต้องไปดูกัน
สามร้อยสิบ
สามร้อยสิบองศาซ่าแซ่บโชว์
องศาซ่าแซ่บโชว์
ช่วง สามร้อยหกสิบ องศา ซ่าแซบโชว์
โอ้โห สนุกสนานมากยกตลาดโอ๊ะป่อยนะคะมาที่
ครับผม
สามร้อยหกสิบ องศานิวโชว์ของเราจริง ๆ ด้วยนะคะ ขอต้อนรับน้องฟิล์ม น้องเพลง น้องแนน น้องคัพเค้ก น้องมะปราง น้องสรัน น้องก้องภพ น้องภูกัน น้องยง น้องยูโร น้องวิน น้องณนนท์ และก็น้องต้นกล้านะคะ จากคณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี
เย้ สวัสดีครับ
โอ้โห สวัสดีค่ะ
สดใสมาก
สดใสจริงค่ะแล้วก็คือมีของดีจริง
ใช่ครับผม
ๆ ด้วย
หลายอย่างเลยนะครับ รวมถึงคำว่าโอ๊ะป่อยเนี่ย อยากรู้ว่าแปลว่าอะไร
อ่า
เล่าให้ฟังหน่อยครับ
ค่ะ
ค่ะ โอ๊ะป่อยนะคะ มาจากภาษากะเหรี่ยงค่ะ แปลว่าพักผ่อนค่ะ
อื
อ๋อ
ม
ส่วน prop ที่เราเห็นอยู่นั้นนะคะ ชิ้นแรกนะคะก็คือคังด้งค่ะ
ครับ
นิยมแขวนไว้ตามหน้าบ้านนะคะ เพื่อปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายค่ะ
ค่ะ
ครับผม
ส่วนชิ้นต่อไปนะคะก็คือข้าวห่อค่ะ นิยมรับประทานในพิธีกินข้าวห่อเพื่อเป็นสิริมงคลค่ะ
อืมส่วนอีกอย่างหนึ่ง
ส่วนชิ้นที่สามนะคะก็คือโงค่ะ เป็นอุปกรณ์ทำมาหากินของชาวบ้านค่ะ
โงเหรอคะลูก
เอาไว้ใส่
ใช่ค่ะ
งอ
ของใช่ไหม
โงค่ะ
งูอ่าเวลาไปหาของในป่าในอะไรด้วยอย่างนี้นะคะ
ก็สะพายหลังไปอย่างนี้
สะพายหลังไปโอ้โห
นะครับผม สุดยอดมากๆโชว์นี้นะครับ
ใช่ค่ะ
แบบนี้ต้องขอคำคมวรรคทองจากอาจารย์ก๊อฟเลยครับ
ครับขอให้คำคมวรรคทองนะครับสำหรับโชว์ชุดนี้ว่า สีสันสะดุดตา ลีลาสะดุดใจ สุดล้ำวิถีไทย โอ๊ะป่อย ฮิตติดแกร
เย
เย้
ม
้
เอาละค่ะอีกสักครู่เราจะมากลั่นข้อมูลให้อาจารย์กอล์ฟได้ตัดสินนะคะแล้วเราจะมาสอบถามน้องๆว่าแรงบันดาลใจคืออะไรทำไมต้องอยากทำโชว์โอ๊ะป่อยนี้มาในรายการของเรานะคะสักครู่กลับมาค่ะ
ติดแกรมด้วย กับช่วง สามร้อยหกสิบ องศาทอล์กโชว์
ทอล์กโชว์
ช่วง สามร้อยหกสิบ องศาทอล์คโชว์
คุณผู้ชมอยู่กับรายการ สามร้อยสิบ องศานิวโชว์และช่วงนี้ช่วงทอล์กโชว์นะคะเราจะมากลั่นข้อมูลให้อาจารย์กอล์ฟได้ตัดสินว่าโชว์โอ๊ะป่อยในวันนี้จากคณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีปทุมธานีจะได้อะไรไปและตอนนี้เราอยู่กับผู้สนทนานะคะท่านดรกัญชพรตันทองอาจารย์คณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีค่ะรวมทั้งน้องพัฒนะคะอาภัสรานนท์แก้วแล้วก็น้องบีเฟิร์สณัฐนิชาเอฟสูงเนินผู้สร้างสรรค์การแสดงโอ๊ะป่อยเมื่อสักครู่นี้สวัสดีค่
สวัสดีครับ โอ้โหสุดยอดมากๆเต็มเลยวางอยู่ตรงนี้เลยนะครับรวมถึงคำคมวรรคทองที่อาจารย์ก๊อฟได้ให้ไว้นะครับสีสันสะดุดตาลีลาสะดุดใจสุดล้ำวิถีไทยโอ๊ะป่อยฮิตติดแกรมขอเชิญอาจารย์ก๊อฟขยายคำคม
ของดีอยู่ข้างโต๊ะพี่ปอ ค่ะ
แปลจากหลังมาหน้านะครับ
นิดนึงครับ
ตลาดโอ๊ะป่อยเป็นตลาดที่มีชื่อเสียงของจังหวัดราชบุรี
ครับ
อันนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ชัดเจนและก็ฮิตติดแกรมในมุมมองของนักท่องเที่ยวโดยทั่วไป กลับมาตรงที่ว่าเป็นการที่สะท้อนถึงวิถีของชาติพันธุ์คือกะเหรี่ยง และก็มีวิถีที่ดูทันสมัยดูน่าสนใจและก็ลีลาของโชว์ชุดนี้ทำให้เราสะดุดตาถึงการแสดงออกของวิถีไทยต่างๆ
ครับ
และตลาดโอ๊ะป่อย สิ่งที่สำคัญมากๆคือตลาดโอ๊ะป่อยเป็นตลาดที่มีสีสันดูจากโชว์และดูจากป้ายที่น้องๆเขาเสนอมาคือตลาดโอ๊ะป่อยเต็มไปด้วยสีสันและลีลามากมายครับ
ครับผม
ค่ะ โอ้โห
เอาละครับผม
เอาละค่ะ เรามากลั่นข้อมูลให้อาจารย์กอฟได้ตัดสินกันนะคะ ที่มาที่ไปแรงบันดาลใจคืออะไร ได้ฟังคำตอบกันเลยค่ะ สำหรับในคำตอบคำถามแรกนี้นะคะ
ใช่ครับผม
นำเสนอเรื่องของวิถีชีวิต
วิถีชีวิตเนาะอืม
เยอะมากๆเลยนะคะ มันเกิดขึ้นมาได้ยังไงคะ แรงบันดาลใจนี้ค่ะ
อ่าแรงบันดาลใจนี้นะคะเกิดขึ้นก็คือหนูไปเจอในแอปพลิเคชัน TikTok ค่ะ
อ่า
แล้วก็มีความน่าสนใจอยากจะนำการแสดงนี้นะคะนำมาเป็นซอฟต์พาวเวอร์ด้านการท่องเที่ยวค่ะ
หมายถึงว่าเจอใน TikTok ว่าเขาอู้เที่ยวตลาดนี้อู้ตลาดนี้มีบรรยากาศแบบนี้ชอบจังเลยแล้วก็ลงพื้นที่เลยไหมคะ
ใช่ค่ะ ลงพื้นที่เลยค่ะ
โอ
อ่าไป้เห็นแล้วยังไงคะว้าวเลยไหมคะ
<laughs> ไปเที่ยวเลย
ว้าวเลยค่ะอากาศดีค่ะ
อ่า
นี่อากาศดีแน่นอน
แล้วก็มีวัฒนธรรมน่ารักน่ารักหลายอย่างเนาะรวมถึงแบบ
ใช่ค่ะโดยเฉพาะของกินด้วยนะเนี่ยบนโต๊ะเขามีมาหนึ่งอย่าง
อ๋อใช่ค่ะ
นะคะมีอะไรบ้างคะเรื่องวิถีค่ะ
น่าจะเอาข้าวจริงๆมาให้กิน
วิถีชีวิตอันนี้นะคะที่เป็นของกินนะคะที่เรียกข้าวห่อค่ะแต่
ค่ะ
ตรงนี้
ว่าภาษากะเหรี่ยงค่ะจะเรียกว่าอังหมี่ถ่องค่ะ
ข้างในคืออะไรคะเวลาที่เป็นข้าวห่อจริงๆ
อืม
อ่าเขาจะเป็นเหมือนข้าวเหนียวค่ะแล้วก็จริงๆแล้วเหมือนจะมีเป็นกากมะพร้าวค่ะไว้จิ้มค่ะ
เป็นเป็น อา หวานๆด้วยนะ
อืม
หวานๆค่ะ
คะ
นะครับผม
ตลาดโอ๊ะป่อยเปิดวันเวลาอะไรยังไง
เปิดเสาร์อาทิตย์ค่ะเสาร์อาทิตย์ตั้งแต่เช้าค่ะจะปิดช่วงประมาณบ่ายๆค่ะ
ค่ะ อามันก็เลยเป็นสิ่งที่เราไปเที่ยวกันแล้วก็มาเป็นแรงบันดาลใจสำหรับโชว์ในวันนี้
ใช่ค่ะเป็นวันหยุดด้วย ค่ะใช่ค่ะ
อืมคิดว่า
เราก็เลยนำมาสร้างสรรค์ผลงานเป็นการแสดงขึ้นมา เพื่ออาจจะให้เป็นการประชาสัมพันธ์
ครับผม
ให้คนลงไปท่องเที่ยวในตลาดโอ๊ะ
ค่ะ
ใช่
ป่อยค่ะ
คิดว่าแบบมันจะสามารถพัฒนาเศรษฐกิจหรือว่าสะท้อนถึงชุมชนอะไรไปต่อยังไงได้บ้างครับผม
ค่ะก็เอ่อในการแสดงโชว์ค่ะพวกหนูชัดเจนมากเรื่องอุปกรณ์หรือว่าของที่ทำมาจากเอ่อชุมชนชาวกะเหรี่ยงเลยค่ะเพราะว่า
ค่ะ
เอ่อเขาต้องการที่จะสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนอยู่แล้วค่ะอย่างสิ่งที่พวกหนูเอามาอย่างเงี้ยค่ะเป็นฝีมือของคนในชุมชนทั้งหมดเลยค่ะ
อืม ครับ
อืม
ใช่
อืม
แล้วมีผ้าที่สวยๆด้วยนะคะที่บนโต๊ะนั้นคือเป็นลายเฉพาะเลยนะคะ
เป็นลายด้วยรวมถึงที่ชุดที่น้องใส่ด้วยนะครับผมขอดูชุดนิดนึงครับ
ใช่ค่ะขอดูชุดอีกรอบหนึ่งค่ะน้องภูกันน้องฟิล์มนะคะเชิญเลยค่ะ
นี่คือ นี่คือเป็นผ้าของของเขาจริงๆเลยนะครับ
เอ่ออันนี้ขออนุญาตนะคะเอ่อ
จ้ะ
ได้เลยครับ
อันนี้จะเป็นจริงๆแล้วมันมีลายผ้าดั้งเดิมมันมีลายผ้าดั้งเดิมค่ะแต่ว่า พวกหนูนำมาทำชุดการแสดงนาฏศิลป์สร้างสรรค์ค่ะ มันต้องพลิกแพลงกันนิดนึงใช่ค่ะก็จะเป็นลายผ้าอย่างที่เห็นดังดังกล่าวเลยค่ะพี่
ดัดแปลงเนาะ อืม อืมแล้วก็มา
ใช่ค่ะ
ผสมผสานกับแบบใหม่ที่ให้มันร่วมสมัยให้มันออกมาเป็นโชว์สวยงามมากขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่าก็เป็นนาฏศิลป์สร้างสรรค์ใช่ค่ะ
ค่ะอ่ะ ขอบคุณน้องภูกันแล้วก็น้องฟิล์มนะคะอ่ะเรามาคุยกันต่อเรื่องของการแสดงชุดนี้นะคะ
ครับผมขอบคุณน้องทั้งสองคนด้วยนะครับ
ส่งเสริมการท่องเที่ยวเมื่อกี้ท่านท่านดรได้บอกไปแล้วว่า ก็เชิญชวนให้คนมาเที่ยวในชุมชน
ค่ะ ค่ะทางเนี้ยการแสดงชุดนี้เราอยากผลักดันให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์เราใช้ศิลปะวัฒนธรรมเข้ามาเป็นสื่อกลาง
ค่ะ
ครับ
เพื่อที่จะยกระดับและส่งเสริมแหล่งการท่องเที่ยวของตลาดโอ๊ะป่อยอะค่ะแล้วก็ตลาดโอ๊ะป่อยของเราเนี่ยได้รับรางวัลดีเด่นประเภทแหล่งท่องเที่ยวสาขาแหล่งท่องเที่ยวจากชุมชนเอง
อืม
ก็จาก Thailand Tourism Award ครั้งที่ สิบห้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และตลาดโอ๊ะป่อยนะคะที่สำคัญก็จะเป็นตลาดปลอดขยะด้วยค่ะ
อ๋อเพิ่งได้เลย อ๋อสุดยอด
อืม
ค่ะ
เลยนะครับผม
ก็เรียกได้ว่าภูมิใจแค่ไหนคะกับโชว์ของเราค่ะ
ภูมิใจมากค่ะ
ภูมิใจมากค่ะ
เพราะว่าก็เหนื่อยเหนื่อยกันมา
เต็มที่ค่ะ
ต้องคิดทุกรายละเอียดเลยนะคะ
มากเต็มที่ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เก็บทุกอย่าง
เก็บทุกอย่าง
ซ้อมกันนานไหมครับแบบนี้โชว์นี้
น่าจะ
ระยะประมาณเกือบสองเดือนค่ะ
เกือบ
อ๋อ
แต่เขาเก็บทุกรายละเอียดจริง ๆนะคะ
ถูกถูก
เพราะว่ามีของดีเยอะมาก ๆ ที่นั่นค่ะ
โอเคครับเอาละครับถึงเวลาแล้วครับที่อาจารย์ก๊อฟจะต้องตัดสินโชว์โชว์นี้ครับอาจารย์ขอเชิญอาจารย์ครับ
ก็ก่อนตัดสินผมทำการบ้านมาก่อนนะครับ ถามเจ้าที่ของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลว่าเวลาเราไปร่วมพัฒนาสลากสร้างสรรค์เพื่อชุมชนเนี่ยถามว่าจุดเด่น signature ของตลาดโอ๊ะป่อยคืออะไรเขาบอกว่ามี สาม อย่างคือ หนึ่ง ผ้า ผ้าเนี่ยลายเป็นลายที่ไม่ไม่กาลเวลาไม่สามารถทำลายได้คือเป็นผ้าที่มีลายทันสมัยเสมอ
อืม
สอง คือวิถีของชาวกะเหรี่ยงก็คือว่าการตักบาตรพระที่ล่องแพมานะครับแล้วก็สามคือว่าวิถีโดยทั่วไปโดยภาพแล้วเนี่ยนะครับตลาดของจังหวัดของราชบุรีเนี่ยมีนักเที่ยวประมาณ สิบ กว่าล้านคน สร้างรายได้เป็นหมื่นล้านบาท เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ใกล้กรุงเทพคนนั่งพักแล้วก็ไปเช้าเย็นกลับ เพราะนั้นถือว่าเลือก signature เลือก story ได้ดี ตลาดโอ๊ะป่อยทำให้โชว์ชุดนี้ดูมีพลังง่าย ตั้งแต่ก่อนที่จะเข้าถึงนะครับเข้าถึงโชว์เสร็จแล้วเนี่ยผมชอบที่สุดคือ
อืม ครับ
sound
อืม
ถ้า sound ไม่ใช่เนี่ยดนตรีไม่ใช่เนี่ยมันทำให้โชว์ชุดนี้ drop แต่ sound เนี่ยใช้ได้ ดีมากนะครับเพราะมีตั้งแต่ช่วงแรกที่คนไปขุด หาหาผักหาผลไม้เข้ามานะครับแล้วก็ใส่โงเนี่ยเป็นการแสดงถึงวิถีจริงๆหลังจากนั้นเนี่ยมีการที่จะผูกข้อมือและทานข้าวเพื่อเป็นมงคลเป็นการแสดงวิถีที่ดีเป็นอะไรที่จังหวะเช้าๆดนตรีบอกแบบนั้นพอเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีเรื่องของการตักบาตรน้องๆนี่เขาเรียงกันเหมือนแพผมตีความว่าคือแพแล้วมีคลื่นเสร็จแล้วก็ตักบาตรนะครับตักบาตรเสร็จแล้วก็แสดงถึงความสวยงามที่ที่ดีสิ่งที่ผมชอบมากคือน้องๆเนี่ยเอาผ้าผู้ชายเนี่ยเอาผ้าเนี่ยเป็นผ้ายาวแต่เขาดึงผ้าออกมาโชว์
ครับ ครับ
เสร็จแล้วเนี่ยผู้หญิงถือเป็นเป็นเหมือนกับเป็นเป็นเป็น เป็นกลุ่มผ้าเสร็จแล้วมาติดแถบข้างๆเป็นการจัดแฟชั่นที่ดีการเอาสีน้ำเงินผสมกับสีทองทำให้โชว์ชุดนี้ดูอลังการถือว่าเขาโชว์ที่ละเมียดละไมนะครับและการเต้นเนี่ยไม่ใช่เป็นรำแต่เป็นลักษณะของ modern dance ซึ่งจังหวะดนตรีเนี่ยเป็นจังหวะที่คนเข้าถึงเป็นสากล
ครับ
ถือว่าเป็นโชว์ที่ละเอียดละเมียดละไมกันละกันพยายามหาที่ติอยู่ก็ติตรงนี้ว่าดีเกินไปนะครับติอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นขอตัดสินว่าโชว์ชุดนี้ได้
อ่าน้องๆที่เหลือเข้ามาเลย
เอาละครับขอเชิญทุกคนมาลุ้นด้วยกันครับผมว่าวันนี้จะได้อะไรนะฮะ
ค่ะ ทุ่มเทกันเต็มที่ลงพื้นที่กันจริงจัง create สร้างสรรค์นะคะ หยิบทุกของดีของที่โอ๊ะป่อยตลาดที่ทุกคนไปเที่ยวแล้วก็ประทับใจมากๆ มาเป็นโชว์ในวันนี้นะคะ มาเลยค่ะ เข้ามาลุ้นด้วยกันเลย ลุ้นด้วยกันเลยนะคะ ได้อะไร
ตอนนี้เศรษฐกิจไทยต้องการการฟื้นตัวอย่างรุนแรงนะครับดูโชว์ชุดนี้แล้วอย่าลืมไปเที่ยวสวนผึ้งราชบุรีเที่ยวไทยใช้ของไทยเงินทองไม่รั่วไหลไปไหนตัดสินว่าโชว์ชุดนี้ได้ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตครับ
เย้
เย้ รับไปเลยซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตครับ
แสดงความยินดีด้วยค่ะ
วันนะ
ขอเชิญตัวแทน
ขอตัวแทนรับ
คะ
เลยค่
มอบจากอาจา
น่า
ะ
รย์ก๊อฟหน่อยครับ
อ่ะใครเป็นคนรับครับอาจารย์รับหรืออาจารย์เชิญ
รับมอบนะคะใบประกาศเกียรติคุณจากทาง
ยินดีด้วยคร
ยินดีด้วยครับอาจารย์อาจา
รายการกรอบทอง
ับ
รย์นะครับ
ค่ะ
ช่วงหน้ายังอยู่กับเรายังมี News Update และรักสุขภาพ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ
ค่ะ และสำหรับโชว์โอ๊ะป่อยในวันนี้ คณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีปทุมธานีได้ไปเลย
ซุปเปอร์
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 สุด
สุดปัง
สุดปังพลัง
ปังพลัง
พลังฮอต
ฮอตค่ะ
ฮอตครับ เย
เย้
้
ช่วง News Update และรักสุขภาพ สามร้อยหกสิบ องศา
กลับมาในช่วงนี้ช่วง สามร้อยสิบ องศา News Update นะคะเริ่มต้นกันที่เรื่องราวของตัวเลขที่เป็นอะไรที่น่าภูมิใจ
ครับ
น่าดีใจนะคะซึ่ง Oxford Economics ค่ะ
ครับผม
เผยว่า Airbnb นะคะ ดันเศรษฐกิจไทยปี หกเจ็ด เงินสะพัด เจ็ดหมื่นสองพัน กว่าล้านบาทนะคะ ซึ่งตรงนี้เป็นข้อมูลนะคะ ก็คือตลอดทั้งปี หกเจ็ด นะคะ ที่เขาทำการสำรวจนะคะ เพิ่งจะมีผลการวิจัยล่าสุดออกมานั่นเองค่ะ โดยที่บอกว่ามีนะคะประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ของผลิตภัณฑ์มวลรวมของภายในประเทศไทยหรือ จี ดี พี ด้านการท่องเที่ยวของประเทศไทยนะคะ เพิ่มสูงขึ้นแบบนี้
ครับ
เรื่องเป็นเรื่องของการจ้างงานราว หนึ่งแสนเก้าพันเก้าร้อย ตำแหน่ง ซึ่งมีค่าจ้างรวมการจ้างงานนะคะ รวม หนึ่งหมื่นหกพัน กว่าล้านบาทเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นที่กรุงเทพนะคะ หรือว่าที่ภูเก็ตนะคะ รวมทั้งที่เชียงใหม่ด้วยอีกหลายจังหวัดที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะคะ ซึ่งในรายงานในครั้งนี้ระบุว่าปี หกเจ็ด ค่ะ การเดินทางระหว่างประเทศของนักเดินทาง Airbnb นั้นยังคงแข็งแกร่ง โดยมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของการจองที่พักในไทยเป็นเรื่องของนักท่องเที่ยวต่างชาติที่อยู่ในระดับเดียวกันกับช่วงก่อนการระบาดโควิด สิบเก้า นะคะ ซึ่งตรงนี้ก็มีการบอกว่าการฟื้นตัวของการท่องเที่ยวไทยในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาสะท้อนถึงการสาบความสามารถในการปรับตัวอย่างโดดเด่น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องนักท่องเที่ยวจีนที่หายไปแล้วนะคะ ก็ยังสามารถดึงกลับมาได้ภาคการท่องเที่ยวสามารถกระจายฐานนักท่องเที่ยวได้สำเร็จนั่นเอง
ครับ
ซึ่งก็เป็นการที่จะทำให้การกระจายผลประโยชน์ของเศรษฐกิจไปยังชุมชนเล็กๆทั่วประเทศ ช่วยให้ธุรกิจท้องถิ่นเติบโตสร้างงานและก็ส่งต่อประโยชน์สู่ทุกมุมของประเทศไทยเลยค่ะอืม
ครับผมมาอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เตือน ห้า จังหวัดนะครับ ระวังฝนตกหนัก กรมอุตุนิยมวิทยาเผยระยะนี้
อืมค่ะ
พบร่องการก่อตัวของพายุถี่ขึ้นนะครับ ก็คือจังหวัดแม่ฮ่องสอน ตาก บึงกาฬ อำนาจเจริญ แล้วก็อุบลราชธานีนะครับ ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าว ป้องกันระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนักนะครับผม แล้วก็ประชาชนในที่ลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาต้องระวังระดับน้ำที่เพิ่มสูงขึ้น ส่วนภาคใต้ช่วงนี้อาจจะมีฝนน้อยกว่าภาคอื่นๆนะครับ แล้วก็สำหรับพายุไต้ฝุ่นรากาซานะครับ ขณะนี้มีศูนย์กลางอยู่ใกล้เกาะลูซอประเทศฟิลิปปินส์นะครับ มีแนวโน้มจะเคลื่อนลงสู่ทะเลจีนใต้ในวันนี้นะครับ อาจจะทำให้มีพายุแรงขึ้นนะครับ ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีฝนตกหนักเพิ่มมากขึ้นยังไงก็ติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดต่อไปนะครับ นี่คือ News Update ของเราครับผม
ค่ะ ค่ะ ช่วงหน้านะคะ ไปติดตามเช็คสัญญาณนะคะ ว่าคุณจะเป็นนิ่วในถุงน้ำดีหรือเปล่า เราไปติดตามกันใน
รักสุขภาพ สามร้อยหกสิบองศาครับ
สามร้อยหกสิบองศาค่ะ
ช่วงรักสุขภาพ สามร้อยหกสิบ องศา
มาถึงช่วงรักสุขภาพสามร้อยหกสิบองศาค่ะมาชวนเช็คกันนะคะว่าคุณจะเป็นนิ่วในถุงน้ำดีหรือเปล่านะคะ
สามร้อยหกสิบองศาครับ อ่า
บอกเลยว่าอ้าวเบื้องต้นใครที่ปวดเมื่อยคอบ่าไหล่อ่ะจริงๆแล้วปกติใครๆก็เป็นกันนะคะแต่ถ้าหากว่ามีอาการนี้นะคะ
อ่าเป็นบ่อยครับ
เมื่อยคอบ่าไหล่เนี่ยแล้วก็มีอาการอื่นร่วมด้วยนี่ก็คือสำคัญละนะคะแต่ว่าอาการอื่นนั้นมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามา
อืม
checklist กันนะคะ
ครับผม
หลายๆคนเนี่ยมีหลายกรณีที่ว่าไปหาคุณหมอด้วยอาการที่ปวดท้องคลื่นไส้อาเจียนอาหารคล้ายจะเป็นพิษแต่พอไปตรวจแล้วจริงๆก็ไม่ได้เป็นเป็นเป็นเรื่องของอาหารเป็นพิษแบบนั้นแต่นะคะอาจจะเป็นนิ่วในถุงน้ำดีซ่อนอยู่โดยที่ไม่รู้ตัวนั่นเองค่ะ
ใช่ครับ นี่แหละ นะครับผมซึ่งนิ่วเนี่ยเกิดจากคอเลสเตอรอลนะครับหรือว่าน้ำดีเนี่ยตกผลึกแล้วก็จับตัวเป็นก้อนอยู่ในถุงน้ำดีนะครับซึ่งถ้าไม่ได้รับการรักษาก็จะอุดตันท่อน้ำดีทำให้เกิดการอักเสบรุนแรงขึ้น
ค่ะ ค่ะ
อาจจะมีไข้สูงมีตัวเหลืองนะครับหรือว่าปวด่ท้องเฉียบพลันจนต้องผ่าตัดฉุกเฉินเลยก็ได้นะครับ
ใช ซึ่งข้อมูลทางการแพทย์นะคะทั้งในและก็ต่างประเทศก็ยืนยันนะคะว่าฮอร์โมนเอสฮอร์โมนเอสโตรเจนนะคะที่ทำให้คอเลสเตอรอลในน้ำดีเนี่ยสูงขึ้นจะทำให้เกิดการเป็นนิ่วได้นะคะรวมทั้งโปรเจสเตอโรนค่ะทำให้ถุงน้ำดี บีบตัวน้อยลงจนน้ำดีคั่งนั่นเองนะคะ
ซึ่งคุณผู้หญิงนะครับวัยเจริญพันธุ์และวัยใกล้หมดประจำเดือนอาจจะมีความเสี่ยงสูงมากกว่าผู้ชาย
ค่ะ
สองถึงสาม เท่าเลยนะครับ แล้วก็ในประเทศไทยเราเนี่ยพบโรคนี้ประมาณ
ใช่ค่ะ
สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของประชากร ซึ่งเยอะนะครับ โดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ยวัย
ค่ะ
สี่สิบ มาก สี่สิบ บวก หรือว่าคนที่มีภาวะโรคอ้วน
ใช่ อ้วน
หรือคนที่มีคอเลสเตอรอลสูง อันนี้ก็อันตรายมาก
เสี่ยง ใช่ค่ะ ทีนี้มาเช็คกันที่บอกนะคะว่า checklist กันเลยว่า สาม สัญญาณเตือนนิ่วในถุงน้ำดีมีอะไรบ้าง ถ้าหากว่าคุณปวดท้องขวาบน
ครับ
แล้วก็ร้าวลงไหล่ลงไปข้างหลังนะคะ รวมทั้งคลื่นไส้อาเจียนแน่นท้อง
อืม
แล้วก็อาการเหล่านี้เนี่ยเกิดหลังจากที่กินอาหารมันแบบนี้ต้องสังเกตเลยนะคะแล้วก็หลายคนเข้าใจผิดว่าอาหารเป็นพิษหรือเปล่า
ใช่ครับ
เพราะอาการก็จะมาเป็นๆหายๆ ก็เลยไม่เอะใจนะคะ แต่จะบอกว่าแนวทางรอดก็คือถ้าเราตรวจเจอเร็ว รักษาเร็วก็จะปลอดภัยหายไวนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วต้องดูแลตัวเองลดเสี่ยงนะคะ ไม่ว่าจะเป็น
อ่าเลือกกินอาหารนะครับผมที่ดีนะครับผมงดของทอดนะครับออกกำลังกายสม่ำเสมอครับตรวจสุขภาพอย่างเป็นประจำก็จะสามารถลดความเสี่ยงนะครับหรือใครที่มีอาการอย่างที่บอกไปสามข้อนะครับเป็นไข้หนาวสั่นตัวเหลืองนะครับอุจจาระมีสีซีดหรือปัสสาวะมีสีเข้มเนี่ยยังไงก็ต้องไปพบแพทย์ด่วนนะครับเพื่อเช็คว่าจริงๆแล้วเราอาจจะมีภาวะเสี่ยงเป็นโรคนิ่วในถุงน้ำดีได้
ใช่ นิ่ว ในถุงน้ำดีอ่านะคะ
นะครับผม
นำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ
ครับผม
และนี่คือรักสุขภาพวันนี้นะคะ และตอนนี้ค่ะ เราอยู่กับโชว์โอ๊ะป่อยนะคะ จากคณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ปทุมธานี วันนี้ได้ไปเลยซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตค่ะเย้
ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตครับยินดีด้วยนะครับผม
สุดยอดค่ะ
และกลับมาพบกับรายการเราได้ใหม่นะครับทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดีทางช่องเก้ากดหมายเลขสามสิบ
สามสิบ
กับรายการสามร้อยสิบองศานิวโชว์สวัสดีครับ
สามร้อยสิบองศานิวโชว์สวัสดีค่ะ